แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้าหก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง หาผลหารโดยการหารยาว ข้อหนึ่ง สี่สิบเก้า หารด้วยเจ็ด วิธีทำตัวตั้ง สี่สิบเก้า ตัวหาร เจ็ด เจ็ด คูณอะไรจะได้สี่ ไม่มีนะคะ ต่อไปดู เจ็ด คูณอะไรจะได้ สี่สิบเก้า เจ็ด คูณหนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด คูณสอง เป็น สิบสี่ เจ็ด คูณสาม เป็น ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คูณสี่ เป็น ยี่สิบแปด เจ็ด คูณห้า เป็น สามสิบห้า เจ็ด คูณหก เป็น สี่สิบสอง เจ็ด คูณเจ็ด เป็น สี่สิบเก้า ก็จะได้ว่า เจ็ด คูณเจ็ด เป็น สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ลบ สี่สิบเก้า ได้ ศูนย์ ตอบ เจ็ด ข้อสอง สามสิบสอง หารด้วยแปด วิธีทำ ตัวตั้ง สามสิบสอง ตัวหาร แปด แปด คูณอะไรจะได้สาม ไม่มี ต่อไปดู แปด คูณอะไรจะได้ สามสิบสอง แปด คูณหนึ่ง เป็น แปด แปด คูณสอง เป็น สิบหก แปด คูณสาม เป็น ยี่สิบสี่ แปด คูณสี่ เป็น สามสิบสอง ก็จะได้ว่า แปด คูณสี่ เป็น สามสิบสอง นำมาลบกัน สามสิบสอง ลบ สามสิบสอง ได้ ศูนย์ สามสิบสอง หารแปด ตอบ สี่ ข้อสาม เจ็ดสิบสอง หารด้วยเก้า วิธีทำ ตัวตั้ง เจ็ดสิบสอง ตัวหาร เก้า เก้า คูณอะไรจะได้เจ็ด ไม่มีนะคะ ต่อไปดู เก้า คูณอะไรจะได้ เจ็ดสิบสอง เก้า คูณหนึ่ง เป็น เก้า เก้า คูณสอง เป็น สิบแปด เก้า คูณสาม เป็น ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณสี่ เป็น สามสิบหก เก้า คูณห้า เป็น สี่สิบห้า เก้า คูณหก เป็น ห้าสิบสี่ เก้า คูณเจ็ด เป็น หกสิบสาม เก้า คูณแปด เป็น เจ็ดสิบสอง ก็จะได้ว่า เก้า คูณแปด เป็น เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ลบ เจ็ดสิบสอง ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบสอง หารเก้า ได้ แปด ตอบ แปด ข้อสี่ สามสิบหารด้วยหกวิธีทำตัวตั้งสามสิบตัวหารหก หกคูณอะไรจะได้สามไม่มีต่อไปหกคูณอะไรจะได้สามสิบ หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หกคูณห้าเป็นสามสิบก็จะได้ว่า หกคูณห้าเป็นสามสิบ สามสิบลบสามสิบได้ ศูนย์ สามสิบหารหกได้ห้า ตอบ ห้า ข้อห้า สี่สิบสองหารด้วยเจ็ด วิธีทำตัวตั้งสี่สิบสองตัวหารเจ็ด เจ็ดคูณอะไรจะได้สี่ไม่มีนะคะต่อไปดูเจ็ดคูณอะไรจะได้สี่สิบสอง เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปด เจ็ดคูณห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ดคูณหกเป็นสี่สิบสองก็จะได้ว่า เจ็ดคูณหกเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองลบสี่สิบสองได้ ศูนย์ สี่สิบสองหารเจ็ดได้หก ตอบ หก ข้อหก หกสิบสี่หารด้วยแปดวิธีทำตัวตั้งหกสิบสี่ตัวหารแปด แปดคูณอะไรจะได้หกไม่มีนะคะต่อไปดูแปดคูณอะไรจะได้หกสิบสี่ค่ะ แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสอง แปดคูณห้าเป็นสี่สิบ แปดคูณหกเป็นสี่สิบแปด แปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหก แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่ก็จะได้ว่า แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่ลบหกสิบสี่ได้ ศูนย์ หกสิบสี่หารแปดได้แปด ตอบแปด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง